รายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง ดิฉันนางสาวจิรภาวิลาชัย สาขาวิชาเอกเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร อายุ สามสิบสาม ปี ได้รับบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนบ้านโนนสีทองตำบลบ้านชัย อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สาม อายุราชการ หก เดือน ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมโรงเรียนมารีพิทักษ์ จังหวัดอุดรธานี ระดับมัธยมต้นโรงเรียนมารีพิทักษ์ จังหวัดอุดรธานี ระดับมัธยมปลายโรงเรียนอุดรพัฒนาการ จังหวัดอุดรธานี ระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ระดับประบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี งานด้านการสอน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สอง ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี สาม หัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป สี่ เจ้าหน้าที่พัสดุ ห้า งานประชาสัมพันธ์ หก งานอื่นที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งด้านที่หนึ่งการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแต่งกายเหมาะสมและปฏิบัติการสอนตรงเวลาไม่ทิ้งคาบสอน รับผิดชอบต่อการเรียนการสอนและปฏิบัติงานอื่นที่ได้รับมอบหมาย มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ รักและศรัทธาต่อวิชาชีพ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและนักเรียน หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักทางพระพุทธศาสนา และมีจิตอาสาในการร่วมงานกับชุมชน มีความเต็มใจที่จะให้บริการแก่ผู้ปกครองและผู้อื่นที่มาติดต่อราชการกับทางโรงเรียน หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู เรียนรู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย ศึกษาค้นคว้าเพื่อพัฒนาตนเองและมุ่งมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ใช้ชีวิตบนทางสายกลางยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการจัดการเรียน การสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ การเรียนการสอนจัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีการปรับปรุงพัฒนางานสอนอยู่เสมอ หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจซึ่งทำให้เกิดความรักความศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ด้านที่สองการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคการสอนและรูปแบบการสอนที่หลากหลาย สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ทำบันทึกระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้เป็นปัจจุบัน นำข้อมูลไปใช้ในการช่วยเหลือติดตามและประเมินผลผู้เรียน ในด้านการเรียนและการปรับพฤติกรรมเช่นการเยี่ยมบ้านการแนะแนวและการพูดคุยกับผู้ปกครอง สองจุดสาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอเข้าร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมหรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สองจุดสี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีการทำงานเป็นทีมร่วมกับครูในโรงเรียน ให้ความร่วมมือกับงานต่างๆอยู่เสมอ สองจุดห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ด้วยความเต็มใจมีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสม สองจุดหก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้เทคโนโลยีในการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รวมถึงงานบริหารสารสนเทศของสถานศึกษา ข้าพเจ้านางสาวจิรภาวิลาชัย ผู้รับการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่หนึ่ง ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน